ชานเกมเมอร์
ดาราหญิงคนไหนเก่งเลข
เอ่อดาราที่เป็นครูสอนคณิตฮะเลยเก่งเลขฮะเอ้าใครอ่ะ
ผิด นิโคลคิดแมนบวกลบ
<laughs> นี่โคคิดแม่นเพราะคิดเลขแม่น <laughs> เยอะสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยมันโคตรแหลก
บ ฉากสวยมากเลยฮะฉากนี้ฮะ
มาดูซะนี่คือบรรยากาศ
โอ้แสงเงาดูแสงนั่นสิจ้าซะเหลือเกิน
ว้าวโอ้โห แสงนี่มันจ้าซะเหลือเกินโอ๊ย
ไอ้นี่เป็นประตูแบบญี่ปุ่นนะเราจะมาดูประวัติกันนะฮะ
ว้าวประวัติมันเป็นยังไง
เดี๋ยว เขาเรียกว่าโทริอิอะเป็นซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นอาณาเขตของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ฮะนี่ฮะอันนี้ฮะสวยมากเลยฮะสวยไหมฮะ
ฮะสวยมากนี่เราได้กาแฟมาด้วย
พ่อชานมีคำถามมาถ่าย
ว่า
เดินจะไปด้วยแล้วก็ทายคำถามไปด้วย
ก็
มาทางนี้ไปทางไหนดีทางนี้มาทางนี้อ่ะ
แล้วแต่เลย
อ้าวคำถามแรกฮะรองเท้าอะไรหายากฮะ
อือฮึ เออรองเท้าหาย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ง่ายไปเหรอ
ก็ลอง
ง่ายไปเหรอโอ้โห
บ้า แล้วว่าชายคิดว่ารองเท้าอะไรหายากเหรออะ
รองเท้าหายถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
อ่ะเออ
อ่ะพันมีถามบ้างถามพันมีถามบ้างโอเค
รถชนเรือมันจะเป็นอะไร
ฮะ พังเสียหายดิฮะ
ผิดเป็นไปไม่ได้
เอ้า
จะบ้าเหรอเรืออะไรมาชนกับรถ
impossible เป็นไปไม่ได้ มันอยู่คนละที่เลยใช่ไหมฮะ
เรือมันไม่ได้ขับมาอัตโนมัติแล้วแล้วรถมันไปสะดุดก้อนขี้มดแล้วไปชนกับเรือ
เยอะอ้าวพาพาเดินมาทางนี้ฮะเดี๋ยวว่าฉันทายคำถามอีกฮะ
ถามต่อเลย ว้า
คำถามที่สองฮะ
อืมว่า
การที่ถั่วงอกมีดีอย่างไรฮะ
ก็เอาไว้กินได้ไง
ไม่ใช่ฮะ
คืออะไร
ดีกว่าไม่งอกฮะ
อ๋อ
ก็มันงอกไงฮะดีกว่าไม่งอกไงฮะ
เออ
เยอะ อาตามพันมีพันมีถามบ้างพันมีถามบ้าง
เอ่ม เอ่ม
อ่ะฮะ
ม้าอะไรอ่อนแอ
ม้าอะไรอ่อนแอม้าไม่ค่อยแข็งแรงฮะ
ผิดม้าเขือเปราะ
เยอะตุ่นแมว อ๋อมะเขือมันเปาะ
<laughs> ม้าเขือเปราะ
เออ
ก็ก็เราเปาะแล้วมันแตกอ่ะ
อ๋อมันเปาะแตกเลยฮะ
เปาะแตก
ทางนี้มีทางเดินไปได้
ศาลพระโฮม
แสงสวยมากเลยฮะ
โอเคถามต่อ
โอเคโอเค เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยถ้วยนี่จิบจิบทีฮะช้าจิบช้า คำถามต่อไปฮะหมูอะไรกินแล้วอิ่ม
หมูอะไรกินแล้วอิ่มหมูกระทะหมูกระทะหมูอะไร
ใช่ฮะหมู ผิดฮะ หมูน้อยๆเอาข้าวเยอะๆฮะ
ฮะ
ก็มีแต่หมูเยอะๆข้าวน้อยๆใช่ป่ะเนี่ยคำถามแปลกๆโอเค
ฮะ <laughs> เอ๊ะ ตามอีกถาม จำคำอะไรถึงจะจำขึ้นใจ
จำให้ได้ฮะ
ที่จำไว้ว่าเขาไม่ได้รักคุณ
อะไร เยอะออกแนวเจ็บๆ
โอ้ยแต่ไม่
เยอะเดินมาทางนี้ไหมฮะเดินมาทางนี้ไหมฮะอ่ะ
อ่ะหูหีหูหี
คำคำถามต่อไปฮะปีอะไรมีหลายสีฮะ
ไป ปีอะไรมีหลายสี
ใช่ฮะ
ปีปีปีใหญ่
ผิดฮะ
อ่ะปีอะไร
ปีโป้
อ่ะอ๋อเหรออ่า
เอาเอามาทางนี้
ขอถามอ่ะ
อ่ามาทางนี้เดินตามมาด้วยอ่าถามมาเลยฮะ
เออ เอออะไรนะ เลขอะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
ศูนย์ฮะ
ผิดหนึ่งสองสามสาม
เอ้า อ๋อหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่เย้
ทำไมมาก่อน
อ่ะคำถามครับอะไรเอ่ยทำเพื่อวัดฮะ
อือฮึ อะไรเอ่ยทำเพื่อวัดเออพระสุโร
ไม้บรรทัดทำเพื่อวัดฮะ
เออ
<laughs> ทำมาเพื่อวัด
อะไรอ
เย้
อืม
เอามาฮะมาคำถามอะไรฮะ
ปีอะไรเอ่อปีอะไรใหญ่ที่สุด
ฮะ ปีปีจัมโบ้ฮะ
ผิด
เอ้าอะไรอ่ะ
ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินคืออะไร <laughs> คืออะไรอ่ะ งงอันนี้งง
<laughs>
งง
ถามไม่งง
ถามไม่งง คนงง
ปีอะไรใหญ่
เออปีอะไรใหญ่คืออะไรอะงงอะ
ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินคืออะไรอะนี่ไม่เก็ตอ่ะ
ไม่เก็ต
คืออะไรอ่ะ
ถามให้งงเลย
เออ
พ่อชานถามบ้าง
โอเคคำถามนี้ก็ได้ฮะจังหวัดอะไรสีเขียว
จังหวัดอะไรสีเขียว
ฮะ
จังหวัดลพบุรี
ผิดนะ
จังหวัดอะไร
นครศรีธรรมชาติ
อ๋อมันสีธรรมชาติ
<laughs>
ดูก่อนว่ามันมีมุกอะไรบ้างในหัวอ๋อรู้แล้วเออ ดาราหญิงคนไหนเก่งเลข
เอ่อดาราที่เป็นครูสอนคณิตฮะเลยเก่งเลขฮะ
ผิด
เอ้าใครอ่ะ
นิโคลคิดแม่นบวกลบคูณ
<laughs> นี่โคคิดแม่นเพราะคิดเลขแม่น <laughs> เยอะ เอาโอเคโอเค
อะไรนะ
เอาเดินเดินเดินตามมาเดินตามมาเราไปชมนู้นบ้างดีกว่าโอเค
โอเค ให้ฉันถามมา
อาจารย์คิดออกแล้วแหละแต่เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงทะเลดีกว่าอ่ะตรงนี้แสงสีสวยแสงสีสวยตรงนี้แสงสีสวยฮะ
ดูวีดูวีดู ว้าว
อ่ะคำถามฮะห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชายคนไหนเหม็นกว่ากัน
เออห้องน้ำชายเพราะว่ามันไม่ได้ล้าง
ไม่ใช่
คืออะไร
อ้าวห้องน้ำชายภาษาอังกฤษว่าไงฮะ
เออ boy
Man boy ที่ไหนนะ boy มันเด็กผู้ชายเอาห้องน้ำชายคือ
man อ๋อ อ๋ออ๋อ
man ฮะ man
แมนแมนอืม
อันนี้แค่ห้องน้ำชายก็คือเฮ้ยตัวตัวตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรดำกลมๆไปแล้วล่ะเมื่อกี้แวบๆเห็นอะไรแวบๆโอเคฮะเฉลยเฉลยนะฮะห้องน้ำชายก็คือ
มันน่าจะเป็นอ่ะ
man มันแค่ man แต่ห้องน้ำผู้หญิงอะฮะ
แม่
woman ถึงกับ woman เลยอะ man ที่มันคล้องเสียงกับคำว่าเหม็นนะฮะ woman
อ๋อ
โอ้ man
อ๋อ อ๋อ
ของผู้ชายแค่ man เฉยๆของผู้หญิง woman มีวูด้วยอะ
นิ้วอะไรรันทดที่สุด
นิ้วก้อยฮะ
ผิด
เอ้าอะไรอ่ะ
นิ้วเท้าเพราะว่านิ้วเท้ามันไปชนกับเก้าอี้โต๊ะประตู
นิ้วก้อยใช่ไหมฮะนิ้วก้อยนิ้วเท้า เยอะ
แอบเคยโดนปะล่ะตอนเดินอยู่ดีๆ
ฮะ
นิ้วก้อยไปโดนกับประตู
ถูกอ้อโอ้โคตรเจ็บเลยฮะ
อืม
เฮ้ยเรามามาเที่ยวตรงนี้ดีกว่านี่มาตรงนี้ดีกว่าไปลงทะเลไหมฮะไปลงทะเลไหมฮะ
ลงทะเลไปว่ายน้ำปอมแปม
แบบนี้ฉากสวยมากเลยฮะถ้าใครมาเดินชิวๆได้เลยนะฮะ
ไปกินน้ำทะเลกันเถอะ
ฉากสวยมากเลยอะแบบเนี้ย
ว้าสวยสุดๆสวยมากไม่เคยเห็นอะไรสวยขนาดนี้
เดินชิวๆเลยฮะ โอ้ดูแสงนั่นสิโอ้
โอ้แสงน้ำมันจ้าเสือเกิน
โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน
ถามมา
เอาคำถามนะฮะรถไฟมีกี่ขาฮะ
เออมีสองขาเพราะว่าขาไปกับขากลับ
เยอะทำไมถึงรู้อ่ะ
เอ้าก็มันมีขาสองขาก็ต้องขาไปกับขากลับดิ
ขาไปขากลับแล้วโอเคถูกต้องฮะโอ้
มีถามบ้าง
อะอะ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
Ford Ranger Raptor
เด้งเหมือนชัยก้าวต่อไปไฟลุกทั่วหัว เอ้ยทั่วตัว
คืออะไร คืออะไร
เออนี่ไม่ใช่คำถาม
อันนี้อ่านให้ฟังอ่ะ
อืม
เอาแล้วต้องตอบว่ายังไงอ่ะเอา Ford Ranger อ่ะ
ไม่
Ford Ranger
<laughs> นกอะไรบินไม่ได้แต่มีปีก
เพนกวินนกเพนกวินอย่าบอกนะถูก
ใช่ผิด
เอาผิด อะไรอะไรอะไรฮะ
ไอ้นกอะไรนะที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
นกกระจอกเทศเอาใช่เหรอ
ก็นกกระจอกเทศมันมีปีกแต่มันบินไม่ได้
อ๋อเอาแล้วเพนกวินน่ะเพนกวินมันก็บินไม่ได้นะฮะ
เออแต่ว่ามันคนละคำตอบ
เอา เอาเหรอต้องเอาจะเอานกกระจอกเทศ
อะไรมันเป็นแบบเย็นๆเพราะฉันถาม
อ๋อ โอเคโอเคถ้าคนชกกับหมาใครจะชนะฮะ
เอออะไรนะ
ถ้าคน ถ้า ถ้าคนชกกับหมาใครชนะฮะ
ถ้าคนชกกับหมาใครชนะหมาเพราะว่ามันมีหมัดเยอะ
ใช่ฮะ ถูกต้องฮะโอ้โห
เอ้าก็หมามันมีหมัดอ่ะหมัดมันก็ขึ้นตัวดิ
ทำไม นั่นมันมาเห็บหมัดนะโอเคถูกต้องฮะถูกต้องเยอะ
มันหมัดเยอะกว่าคนนะ
เยอะนี้ก็ได้เหรอ
เออถามบ้าง
ฮะ
เออเออเออ
จะไม่เออนานจัง อ่าเดินเดินเดินมาข้างบนบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างฮะ
เออประเทศไทยมีอะไร
ประเทศไทยมีอะไรเหรอมีผู้คนและตึกราวบ้านช่องฮะ
ผิด
เอ้า
มีแดดแดดร้อนดุดันไม่เกรงใจใคร
มีแดด
ร้อนร้อนดังเผาไหม้ร้อนดังเตาไฟ
เยอะ
ร้อน <laughs> เอ่อ ร้อนร้อน
มีสามฤดูเหรอฮะร้อนร้อนมากร้อนอิบอาย
ร้อนดังหัว ร้อนชิบหาย โคตรร้อน
เยอะ
บ้านเรามีสามฤดู
เยอะอ่ะคำถามสุดท้ายของวันนี้ฮะคำถามสุดท้ายของวันนี้ถ้ามีคนอยู่สิบคนยืนอยู่บนหน้าผานะฮะอยากรู้ว่าคนที่เท่าไหร่จะตกหน้าผาไปตายฮะ
อืม เอ่อคนที่เก้า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เออมั่ว
ก็คนที่เก้ามันก้าวลงไปตาย
เอา
ทำไมไม่เออทายถูกตลอดเลยตอบถูกตลอดเลยฮะ โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไม่มั่วเอา
สงสัยคำถามง่ายๆไปฮะ
คน
เยอะ
เราเนี่ยเนี่ยมันเก่งจริงๆเลยนะ
โอเคฮะเรามาพักผ่อนเรามาพักผ่อนหย่อนใจพอแล้วนะฮะตอนนี้ฮะ
โอเคอันนี้คำถามคำเดียวของมี่
ถ้า อ่าโอเคโอเค
<sighs> อะไรเอ่ย
ฮะ
มีสีสันแต่ไม่ค่อยเห็นยามเช้า
ฮะ พระอาทิตย์ครับ
ผิด
เอ้าไม่ใช่เหรอคืออะไรอ่ะ
สายรุ้งเพราะว่าสายรุ้งมันจะมาแค่ตอนฝนตก พระอาทิตย์มันก็เห็นอยู่ปกติปะ
เออโอเค
โอ้โอ้ยค้างค้างโอ้
เดี๋ยวนะ โอ้ยเฮ้ยดูผู้ชายนอน <laughs> โอเคฮะโอเคฮะ
โอเคค่ะ
วันนี้เราต้องไปแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะ
ใช่
ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้เราสองคนต้องไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ย เราได้ไปทำงานพาร์ทไทม์มาร้อยกว่าที่แล้วยังไม่มีอะไรที่ดีเลย
<laughs> เราต้องมาผ่อนคลายด้วยคำถามแปลกๆด้วยฮะ
เพราะว่า วันนี้เราก็เลยมาถามคำถามแล้วก็มาพักผ่อนกันนะ
ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำอีกนะฮะวันนี้เราต้องไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายเย่เย่เย่โอเคโอเค
บ๊ายบาย เย้
ChanGamer